เตือนก่อนตาย นรกมีจริง ยืนยันได้ นายนิรยบาลเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือก พุทโธ ธัมโม สังโฆ ช่วยได้ หลวงปู่จันทาถาวโร เป็นพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ท่านได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์ได้สนทนากับยมทูตครั้งหนึ่งว่า ครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2494 เมื่อออกพรรษาเป็นฤดูแล้ง ได้ไปพักอยู่ที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ตั้งใจฝึกจิตตภาวนาตามที่ครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ทับได้สั่งสอนเอาไว้ โดยได้ให้คำสัตย์มั่นเอาไว้ว่าจะไม่ถือนอนเป็นเวลา1วัน1คืน ไม่ถือฉันอาหารใดๆ จะทำความเพียรอยู่ในอริยบถ3คือเดินยืนนั่งเท่านั้น แล้วก็ตั้งจิตมั่นอธิษฐานจิตว่า ถ้านรกสวรรค์มีจริง นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้ได้เห็นในวันนี้ หรือคืนนี้จะได้สิ้นสงสัยว่า พระรัตนตรัยเป็นนายโก ผู้นำโลกสามารถนำหมู่สัตว์ออกจากวัฏฏะสงสารและทุกข์ได้จริง จากนั้นหลวงปู่ก็ออกเดินจงกรม ก้าวขวาว่าพุทโธ ก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เมื่อครบ3รอบแล้ว ก็ย่นคำบริกรรมเป็นก้าวขวาว่าพุทธ ก้าวซ้ายโธ ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันยังค่ำ พอจิตยึดมั่นกับพุทโธได้ไม่นาน จิตก็ปล่อยวางพุทโธ เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับสติ พอจิตรวมลงไปนั้น จิตของท่านก็ได้วางกาย วางลม วางขันธ์ทั้งหมดลง จนได้ระดับสมาธิที่เรียกว่า อุปจารสมาธิ ขึ้นมาจนกระทั่งเวลาได้ร่วงไปถึงประมาณ ตีสองกับ 30 นาที ท่านก็ได้พบเห็นนิมิตผ่านเข้ามาเป็นนายนิรยาบาล8คน เดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ รูปร่างสูงใหญ่มหึมา ขนาดมนุษย์ธรรมดาถึง6เท่า ทั้งหมดมีผิวเนื้อดำแดง สวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเคียนที่ศีรษะ มือถือง้าวปลายแหลม เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าห่างประมาณ 2-3 วาเท่านั้น นายนิรยาบาลที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้ง8คน เป็นนายนิรยาบาลมาจากเมืองนรก จะมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุสังขาร ซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ 16 ปี เขาหมดเกษียณภพชาติแล้ว พวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์เขาให้สิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง หลวงปู่จันทาได้ถามออกไปว่า พวกท่านคือนายนิรยาบาลมาจากนรกจริงหรือ จริงสิท่าน ผู้ที่ทำงานอยู่ในเมืองนรกเหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้เรียกว่านายนิรยบาล นายนิรยบาลก็เปรียบเหมือนกับพลตำรวจ และมีจ่ายมบาล ซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิบดีกรมตำรวจ มีหน้าที่คอยควบคุมบัญชาการอีกที หลวงปู่จึงถามต่อไปอีกว่า พวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้น ได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร นายนิรยบาลตอบว่า ความดีทั้งหลายก็ทำ ความชั่วทั้งปวงก็ทำ ทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือก เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว กรรมดีและกรรมชั่วนั้น จึงนำพาไปอุบัติบังเกิดเป็นนายนิรยบาล ผู้มีหน้าที่ต้องทำงานอยู่ในเมืองนรกอันหฤโหด หลวงปู่ได้โอกาสจึงถามต่อทันที นรกนั้นอยู่ที่ไหน นายนิรยบาลจึงคลายความสงสัยให้ฟังว่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้น อยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไป เป็นอีกเมืองหนึ่งต่างหาก ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของ3จังหวัด คือ เลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ นรกนั้นเป็นสถานที่ที่ทุกข์ล้วนๆ หาความสุขไม่มีแม้แต่น้อยหนึ่ง ทุกข์เพราะสัตว์นรกจะถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอก ด้ามกล้า พระด้ามคมของนายนิรยบาล เป็นทุกข์อย่างนั้น หาสุขไม่มีเลยแม้เศษเสี้ยววินาทีเดียว หลวงปู่จึงได้ตั้งคำถามหนึ่งขึ้นมา เป็นคำถามที่แสดงให้เห็นถึงพลานุภาพของพระพุทธศาสนา ที่ช่วยให้คนพ้นนรกได้โดยท่านได้เริ่มว่า คนเมืองไทยนี่คงจะไปนรกกันหมดใช่ไหม นายนิรยบาลตอบว่า เปล่าหรอกท่าน คนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และมีศีลธรรมอันดีงามนั้น จะไม่ได้ไปนรก ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรกหรอก หลวงปู่ถามต่อว่า คนไทยนี้ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลเมื่อตายแล้ว พวกท่านต้องไปนำมาทั้งหมดเลยใช่หรือไม่ นายนิรยบาลตอบว่าใช่ คนในเมืองไทยนี้ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ศาสนาใด ก็ล้วนมีรายชื่ออยู่ในบัญชีทิพย์ของจ่ายมบาลทั้งหมด เป็นระบบสากล เขาไปจดไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลี้ลับซับซ้อนอย่างไร ก็จะตามจะโกหกพกลมไม่ได้ทั้งนั้น หลวงปู่ได้รับทราบคำตอบถึงจำนวนนรกในเมืองไทยนี้ว่ามีมากมาย รวมมี4ภาค ก็ประมาณ4ขุมใหญ่ๆ และการที่คนต้องไปลงนรกกันก็เพราะมีความเห็นผิดในความเชื่อที่ผิดในทางศาสนา เพราะต่างคนต่างอวดว่าศาสนาของตนนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐ แท้โดยมีความเชื่อและการปฏิบัติที่ผิดความจริง เช่น การเชื่อว่าฆ่าสัตว์ไม่บาป และจะมีผู้ที่คอยรับผลกรรมแทนให้ นายนิรยบาลจึงได้แจ้งแถลงไขเรื่องนี้ว่า การพูดอย่างนั้นเป็นเรื่องของคนหูหนวกตาบอดเขาพูดกัน พูดหลอกลวงโลกและคนอื่นให้หลงตามกันเท่านั้น เพราะเมื่อทำความชั่วไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความชั่วนั้น และเมื่อทำความดีลงไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความดีนั้นเช่นกัน เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้น จะส่งผลให้เห็นคนที่กระทำความดี จะเห็นเส้นทางที่เป็นความจริง คือเห็นว่าทางไปยังโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ มันจะเป็นเส้นทางที่สะอาดเตียนโล่งดี เหมือนกับเขาถางไว้ให้เรียบร้อยดีแล้ว เส้นทางก็จะเป็นไปตามนั้นไม่ผิดเพี้ยน ส่วนเรื่องของคนที่ทำบาปหรือกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้เห็นว่าทางไปนรกนั้นเป็นของที่สวยงาม แต่แท้จริงแล้วเป็นของที่อันตราย เส้นทางที่ดูสะอาดเตียนดี เขาก็จะเห็นเป็นเปลวไฟ เห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญมีเลือดอาบตัวอยู่ ก็สำคัญว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง นั่นก็เป็นเพราะบาปกรรมที่ทำให้เห็นเป็นอย่างนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือไปสวรรค์นั้น เขาจะกลับมองเห็นว่าเป็นป่ารกชัด เป็นขวากหนาม หลวงปู่ได้ซักถามนายนิรยบาลต่อไปอีกด้วยคำถามที่น่าสนใจว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนากันเมื่อตายไปและถูกนำไปสู่เมืองนรกอันหฤโหดแล้ว ท่านทำอย่างไรต่อไปกับพวกเขา นายนิรยบาลตอบว่า เมื่อได้ไปถึงสถานที่นั้นแล้ว จ่ายมบาลจะถามว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำงานใดเลี้ยงชีพบ้าง สุจริตหรือไม่ บางคนก็ตอบว่าค้าขายบ้าง บางคนบอกว่าทำไร่ทำนา บ้างก็ว่ารับราชการต่างๆกันไป โดยจะไม่สามารถโกหกได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลจะถามต่อไปอีกว่า นับถือศาสนาอะไร เพราะบางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิกข์ และฮินดู แตกต่างกันไปทีนี้จ่ายมบาลจะถามถึงเทวทูตทั้งห้าคือ ชาติ ความเกิด ชรา ความแก่ พยาธิ ความป่วยไข้ มรณะ ความตาย และเหล่านักโทษในเรือนจำในนรกนั้น แต่ละคนพิจารณาเห็นไปอย่างไร โดยคำถามนั้นจะถามไปทีละศาสนา ตอนแรกก็จะถามศาสนาพุทธก่อน ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหญิงชาย ก็ตอบว่าเป็นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นั้นฝังอยู่ในใจของเขา จึงดลบันดาลจิตใจของคนเหล่านั้นให้เป็นปราชญ์ คนเหล่านี้มีความฉลาดรู้สิ่งทั้งปวงนั้น ตอบคำถามโดยไม่เก้อเขิน ไม่เดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญ ต่อจากนั้น จ่ายมบาลท่านก็จะถามอีกเรื่อง ข้อธรรมเรื่องการทำสมถวิปัสสนากรรมฐาน และศีล สมาธิ ปัญญา มีหลักพิจารณาเป็นอย่างไร นายนิรยบาลจะดูจากการชี้ว่า หากเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาด้วยการยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ด้วยอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่ฝังอยู่ในใจ และเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ เขาก็จะตอบได้โดยทุกๆสรรพสิ่งในโลกเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และได้ตั้งคำถามที่น่าสงสัยอยู่ 4 ประการ เป็นปริศนาว่าวัด 6 คืออะไร วัด 7 คืออะไร และสีมา 8 คืออะไร คนที่สำรวมกายวาจาใจไว้ได้ และสร้างคุณงามความดีอยู่เป็นประจำก็จะตอบได้ จากนั้นจ่ายมบาลจึงว่า พวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้จริง ได้รู้จักศาสนาที่ดี เป็นศาสนาที่ล้างบาปได้ เป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นเป็นศาสนาที่ป้องกันโรคคือหมู่สัตว์ไม่ให้ไปถึงอบาย ถึงไปก็ไม่ได้เสวยทุกข์วิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ต้องไปตกนรก แต่จะได้เกิดในเมืองมนุษย์อีก หลวงปู่จึงนึกถึงคำสอนที่ปฏิบัติมาได้ว่า นี่แหละคือพระอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และศีลธรรมที่ได้ประพฤติปฏิบัติหมั่นเพียรอุตสาหะด้วยละเว้นความชั่วทั้งกายวาจาใจ ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสนั้น ติดตามรักษาอยู่เป็นนิจ จะป้องกันให้ไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้ ดังพุทธภาษิตที่ว่า ธัมโมหะเวรัคติ ธัมมจาริง แปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษาไม่ให้ตกไปในโลกที่ชั่ว ธัมโมสุจินโน สุขมาวหิตธรรมที่ประพฤติปฏิบัติมั่นคงดีแล้ว ทั้งกายวาจาใจ อบายไม่ได้ไปแน่นอน ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปล้วนๆ จ่ายมบาลเล่าต่อไปว่า หากผู้ใดรู้แจ้งเช่นนี้ ก็จะสั่งให้นายนิรยบาลนำผู้ที่เคารพนับถือศาสนาที่รู้แจ้งเช่นนี้ ได้กลับไปเกิดยังเมืองมนุษย์อีกต่อมาจ่ายมบาลก็หันมาซักถามผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆว่า ศาสนาของท่านสอนอย่างไร ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆที่ไม่ใช่ศาสนาที่ดี หรือไม่ได้สอนให้พ้นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เป็นคนดีนั้นก็ตอบว่า ไม่รู้ จ่ายมบาลก็ถามเรื่องปริศนาธรรมอีก และหลักสำคัญต่างๆที่เกี่ยวกับคำสอนของศาสนาที่ดีทั้งหมด ก็ไม่มีใครตอบได้เลยจากนั้นจ่ายมบาลก็จะเรียกให้ยมทูตพาคนเหล่านั้นไปลงนรก ซึ่งก็แล้วแต่กรรมของสัตว์เหล่านั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด บางจำพวกก็หมื่นปี บางจำพวกก็แสนปี ต่างคนต่างถูกต้มด้วยน้ำร้อน ถูกสังหารด้วยหอกด้ามกล้า พาด้ามคมของนายนิรยบาล เป็นทุกข์ไปจนกว่าจะพ้นจากสถานที่นั้น เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็จะต้องไปเป็นเปรต พ้นจากเปรตแล้วไปเป็นอสุรกาย แล้วไปเป็นเดรัจฉานต่างๆ ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ ใช้กรรมใช้เวรอยู่อย่างนั้นไม่มีวันจบสิ้นได้ เป็นทุกข์ยากแสนลำบาก ไร้ทรัพย์ อับปัญญา เพราะความดีของตนไม่มี นายนิรยบาลได้เล่าเรื่องต่างๆในเมืองนรกให้หลวงปู่ได้ฟังอย่างนั้น และก่อนจะจากไป นายนิรยบาลก็ได้กล่าวกับหลวงปู่ทิ้งท้ายไว้ ท่านอาจารย์ บวชในพุทธศาสนาแล้วก็จงไปเทศแนะนำพร่ำสอนพี่ป้าน้าอา ให้เขานำทั้งเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง บำเพ็ญ ทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ลดละ ชีวิตร่างกายล้วนแต่เสื่อมสลาย พิจารณาธาตุขันธ์ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่เสมอ จึงจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในโลกสงสารอีกต่อไป จิตใจจะเห็นว่าธาตุขันธ์ไม่พอกับความต้องการ ไม่นานก็จะพลัดพรากกันไปเท่านั้น แล้วจงบอกให้คนเหล่านั้น ให้เร่งรีบสร้างบุญอย่าผัดวันประกันพรุ่ง รีบสะสมแต่บุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา กอบโกยเอาบุญกุศลใส่ตนไว้ จะมากจะน้อย ปราณีตปาน